ทุกคนครับ วันนี้ผมพามาดูมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่เป็นมือถือในสไตล์ฝาพับ รูปร่างค่อนข้างสวยเลย แล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ สีเทาชมพูแบบนี้ มันคือ Sony Ericsson W380i walkmanPhone นะครับ สีทั่วๆไปที่เห็นกันก็จะมีสีเทา สีม่วง แล้วก็สีดำนะครับ แต่ตัวนี้สีเขาจะพิเศษกว่าเพื่อน อันนี้ก็คือหน้าตาเมนูเขานะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยครับ ก็เลยมีภาษาไทยมาให้ใช้ด้วย เปิดตัวมาเมื่อปี 2007 นะครับ ตอนนี้ก็ 16 ปีแล้วนะ มาลองเปิดเพลงฟังกัน รุ่นนี้ถ้าเล่นผ่านหูฟังเสียงจะดีมากๆนะครับเขามีเมกะเบสให้เลือกด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองมาเล่นเกมกันต่อเนาะนะครับ เป็นสโนว์บอร์ดแบบนี้ สมัยก่อนถ้ากราฟิกแบบนี้คุณลองดูกันฮะ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ แต่มันอาจจะเป็นเกมที่เล่นยากไปนิดนึงครับ แต่เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Sony Ericsson W380i ตัวนี้ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะ ลองหามา